สวัสดีค่ะ พบกับป้าฐาปนี ชาแนล นะคะ วันนี้วันพระนะคะป้าถาก็จะมา ผัดคะน้าฮ่องกงเจนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดเต้าหู้กันก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเจเราใส่เนื้อสัตว์ไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราทอดเต้าหู้กันต่อกันเลยค่ะ เต้าหู้ป้าถาก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ ทำกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้วันพระเรางดเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อทำเพื่อสุขภาพ ท่านใดที่ไม่ได้กินเจก็ทำทานได้นะคะ อร่อย และก็เพื่อสุขภาพของเราด้วย ป้าถาก็จะกินเจทุกวันพระนะคะทุกคน ทุกวันพระป้าถาก็จะกินเจ และและและ งดเนื้อสัตว์หนึ่งวัน แล้วก็ตอนออกพรรษาป้าถาก็จะกินเก้าวัน ทำเพื่อสุขภาพเราเองด้วย น้ำมันที่ใช้ป้าถาใช้น้ำมัน น้ำมันรำข้าวนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเนาะ แต่ถ้าว่าอะไร มันมากไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นเนาะ ไอ้การที่เราใส่ น้ำมันลงไปเยอะๆ ใส่น้ำมันอย่างอื่นก็ไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่เป็นเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ป้าถาเวลาอาหารเจป้าถาก็จะทำกินเองนะคะทุกคน มันจะทอดยากหน่อยนะคะทุกคน ไฟอ่อนๆ ไฟแรงมากก็ไม่ได้เดี๋ยวมันไหม้ แต่ป้าถาทำบ่อย ก็เลยต้อง ก็จะรู้วิธีทำ แต่ขนาดทำบ่อยๆก็จะต้องแซะกระทะ <laughs> อ่ะเป็นอาหารเช้าด้วย แล้วก็จะรีบ ต้องไปทำงานด้วย จะรีบทำ เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ทอดเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นมาพักไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนน้ำมันนะคะ เอาไปน้ำมันออก ป้าถาจะเปลี่ยนน้ำมัน เอาน้ำมันออกไว้เหลือไว้นิดนึง แล้วป้าถาจะใส่น้ำ ค่ะ เทน้ำลงไป น้ำมันมันมีอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็จะเกาะเอง ใครที่รักษาสุขภาพเอาไปทำทานได้นะคะ มันจะอร่อย อร่อยตามแบบธรรมชาติอ่ะ นี่ค่ะ ป้าถาเริ่ม ป้าถาใส่ผักลงไป แต่อันนี้เป็นผักคะน้าฮ่องกง มันจะผัดง่าย อร่อยกรอบ ไม่เหนียวนะคะ คนให้เข้ากันสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ปรุงรสได้เลย อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน ซีอิ๊วปรุงรส น้ำตาลค่ะ ปรุงรสตามที่เราต้องการนะคะ เอารสชาติแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้น ก็เอาเต้าหู้ที่เราทอดไว้เมื่อกี้นี้มาคนนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ป้าถาจะใส่น้ำนิดหนึ่งนะ เพราะว่าบ้านป้าถาชอบให้มีน้ำคลุกข้าวนิดนิดนึง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ป้าถาจะให้มันผักมันนิ่มๆ เพราะเราอายุมากแล้วเนาะ การย่อยอาหารมันก็ต้อง มันก็ต้องเป็นธรรมดา เราต้องทำผักให้นิ่มไว้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่กินกรอบๆอ่ะ คลุกสองสามทีก็ใช้ได้เลยนะ เพราะผักคะน้าอันนี้มันจะกรอบมาก แต่ป้าถาจะทำให้สุกแล้วก็นิ่ม ด้วยอายุเราและวัยของเราเนาะ <laughs> จะได้ไม่ โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่มาเบียดเบียนเรา รสชาติก็ทำตามอย่างที่เราต้องการ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ทำได้เลย เสร็จแล้วนะคะเนี่ย น่ากินไหมคะ เราปรุงนิดหน่อย รอให้ผักมันนิ่มอีกนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นคนปกติที่แบบว่า อ่า ชอบกินกรอบๆอ่ะ พอแล้วนะคะ ผัก ผักนิ่ม นิ่มพอนิ่มๆก็ได้ใช้ได้แล้ว แต่ของป้าถานะคือจะให้ผักมันเปื่อย เอาแบบเปื่อยดีกว่า ไม่ใช่แค่นิ่ม บางคนเอาแค่ผักสลบอ่ะ แล้วมันจะกินกรอบๆ ผัก ผักคะน้าฮ่องกง แต่ป้าถากินไม่ได้ ป้าถาจะต้องกินผักที่มันนิ่ม ที่มันสุกแล้วก็นิ่มเลย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าถา ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณมากๆนะคะ